ใครที่จะผ่านลงใต้นะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกสถานที่เที่ยวหนึ่งแนะนำนะคะสวนป่าชายเลนทูลกระหม่อมนะคะ ก็สามารถเข้าไปเดินชมบรรยากาศป่าชายเลนได้นะคะ อันนี้เข้ามาในค่ายเลยนะคะ เข้าฟรีค่ะไม่ต้องเสียค่าเข้านะคะ ค่ะขับเข้าไปได้เลยนะคะ ขับเข้าไป อันนี้อ้อนกด GPS มานะคะ เขาก็จะมี ป้ายบอกนะคะว่าให้เราเลี้ยวตรงด้านซ้ายนะคะ ตรงข้างหน้าค่ะ จะมีป้ายบอกให้เลี้ยวตรงด้านซ้ายค่ะ ก็ไปตามป้ายได้เลยค่ะ นี่ค่ะจะเลี้ยวบริเวณตรงนี้ค่ะ แล้วก็ขับไปตามป้ายได้เลยค่ะ
ทางเดินศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน
อีก200 เมตร เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
ใช่คันนี้มาใช่ มาที่เดียวกัน
500 เมตร เลี้ยวขวา
คนก็มาเยอะ ถึงแล้วนะคะเป็นอันนี้เป็นทางเดินป่าชายเลน ทูลกระหม่อม นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยว ตรงนู้นจะเป็นชายทะเลนะเราสามารถไปนั่งแถวนู้นได้ค่ะถ้าใครเอาเก้าอี้มาเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวเดินไปข้างล่างค่ะ
อันนี้เราก็ถึงทางเข้าที่เป็นบริเวณด้านหน้าทางเดินป่าชายเลนแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปกันเลยค่ะ
โอ้เข้ามาแล้วเย็นเลยนะ
โป่งแดง ต้นโกงกาง
อุ้ยปลาเพียบเลย ธรรมชาติ ไปค่ะเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในดีกว่า
ทางเดินสองข้างทางนะคะ ก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นนะคะ ก็เดี๋ยวเดินไปต่อเลยค่ะ
นะ หอชมวิวอะนะ
นี่เราเดินเข้ามาสักพักหนึ่งนะคะ ถึงจุดที่เป็นหอชมวิวแล้วค่ะไม่ไกลนะคะ
เดินไม่ไกล นู่นหอ
ถึงแล้วจุดนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นจุดไฮไลท์ที่เราจะต้องมาเลยนะคะ นั่นก็คือหอชมวิวค่ะ 360 องศาเลย
นี่เราถึงและ จุดที่เป็นจุดชมวิวของบริเวณนี้ค่ะ น่าจะขึ้นไปอีก ไม่รู้กี่ขั้นนะบันไดอะ สูงเหมือนกัน นี่เราเดินข้ามสะพานมาตรงนี้
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพา ขึ้นไป
สะพานข้ามไปด้วย
บันไดที่เป็นจุดชมวิวนะคะ อันนี้ก็เป็นสะพานข้ามไปอีก ฟากหนึ่งนะคะ ก็เป็นทางเดินเหมือนกันค่ะ
เดินได้ไปไกลไหม
ค่ะที่อ้อนจะพาขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นหอดูนกแล้วก็เป็นจุดหอชมวิวนะคะ ขึ้นไปข้างบนนะคะเขาบอกว่าลมเย็นนะคะ เพราะว่าคนที่เขาเดินลงมาเขาบอกนะคะ เราก็จะเดินขึ้นไปกันดีกว่าค่ะ มันก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ ทางเดินก็จะชันนิดหนึ่งแต่ว่าก็เดินได้ สะดวกนะคะ ก็จับราวบันไดตอนที่เดินขึ้นไปด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ อันนี้เราเดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็น่าจะเกือบถึงแล้วอะค่ะ ก็เห็นวิว
โอ้
ด้าน รอบๆเลยนะคะ บรรยากาศดีนะคะ นี่ขึ้นมาถึงจุดข้างบนสุดที่เป็นหอชมวิวแล้วนะคะ
เหรอ
ลมเย็นค่ะ แล้วก็เห็นธรรมชาติโดยรอบเลยอะค่ะ ที่นี่เขาเปิดให้เข้าชมฟรีนะคะ แต่ว่าแนะนำนิดหนึ่งถ้าใครจะไปเดินชมหอชมวิวนะคะ ก็ให้แนะนำให้ติดเป็นน้ำมาด้วยค่ะ เพราะที่นี่เขาจะไม่มีของขายนะคะ แล้วก็สามารถมานั่งตรงบริเวณที่เป็นชายหาดได้นะคะ ชายหาดที่นี่นะคะ ถ้าใครชอบความเป็นส่วนตัวนะคะ ก็แนะนำนะคะ แต่ว่า ไม่มีห้องน้ำนะคะ ถ้าก่อนมาก็ควรจะเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ อันนี้คือเป็นบริเวณชายหาดรอบๆค่ะ